โอเคนะครับ อันนี้เป็นการเรียนออนไลน์ครั้งที่ 16 นะครับ เช็คชื่อครั้งที่ 17 นะครับ ของรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับ ชั้นม.3 นะครับ จากครั้งที่แล้วนะครับ ที่เราเรียนเกี่ยวกับการเกิดปฏิกิริยาเคมีนะครับ เราก็เรียนรู้ไปแล้วว่าอะตอมของสารตั้งต้นนะครับ จะจัดเรียงตัวใหม่ ครับได้ผลิตภัณฑ์นะครับ จากสมการข้อความจำได้ไหมนะครับ สารตั้งต้นแล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์นะครับ แล้วก็มีลูกศรชี้ว่าสารตั้งต้นนะครับ มารวมตัวกันแล้วได้เป็นผลิตภัณฑ์นะครับ เมื่อได้เป็นสารใหม่หรือผลิตภัณฑ์เนี่ยเราเรียกว่าเป็นการเกิดปฏิกิริยาเคมีนะครับ และเรารู้มาอีกว่านะครับ ไม่มีอะตอมใดสูญหายไปหรือเกิดขึ้นใหม่นะครับ จากสารตั้งต้นของเราเนี่ยเป็นสารเคมีต่างๆนะครับ เราก็เอามาทำปฏิกิริยากันนะครับ อะตอมของสารต่างๆเนี่ยเมื่อมันเกิดปฏิกิริยาเนี่ยมันไม่ได้สูญหายไปไหนนะครับ มันเพียงแค่จัดเรียงตัวใหม่ ต่อมาครับ มวลรวมของสารก่อนเกิดปฏิกิริยาเคมี จะเท่ากับมวลรวมของสารหลังเกิดปฏิกิริยาเคมีนะครับ ก็จากครั้งที่แล้วนะครับในส่วนของกฏทรงมวลนะครับที่เราเรียนไปมวลนะครับ มวลก็คือมวลของสารก่อนทำปฏิกิริยาเนี่ยมันจะเท่ากับ หลังทำปฏิกิริยานะครับ ถ้ามวลรวมของสารที่มีการเกิดปฏิกิริยาที่มีแก๊สออกมานะครับ เราก็ต้องทำอยู่ในระบบปิดนะครับ ไม่ให้แก๊สนั้นมันออกไปนะครับ มวลมันก็จะหายไปด้วยนะครับคราวนี้ครับวันนี้เราจะพูดถึงนะครับการถ่ายโอนความร้อนนะครับ การถ่ายโอนความร้อนนะครับ เมื่อเกิดปฏิกิริยาเคมีนะครับครูพูดไปแล้วว่าจากครั้งที่แล้วเนี่ย การเกิดปฏิกิริยาเคมีเนี่ยต้องมีอะไรบ้างครับ ก็อย่างที่รู้นะครับก็คือมันต้องเกิดสารใหม่ นะเกิดสารใหม่ต่างๆนะครับ แล้วก็อาจจะเกิดฟองแก๊สมีสีมีกลิ่นอะไรพวกนี้ แต่ถ้าเป็นการเปลี่ยนสถานะเนี่ยจะไม่ใช่การเกิดปฏิกิริยาเคมี การจุดไฟการเผาไหม้การต้มน้ำการให้ความร้อนต่างๆ เป็นปฏิกิริยาเคมีนะครับเป็นปฏิกิริยาเคมี คราวนี้เราจะมาดูครับว่ามันเกี่ยวข้องยังไงนะครับ เกี่ยวกับการถ่ายโอนความร้อนนะเกี่ยวข้องยังไงกับการถ่ายโอนความร้อน การถ่ายโอนความร้อนเป็นปฏิกิริยาเคมีหรือไม่นะครับ เกี่ยวกันยังไง ก็จากในชีวิตประจำวันนะครับของเราเนาะเราก็จะเห็นการใช้ความร้อนในการทำอาหารไม่ว่าจะเป็นการต้มน้ำต้ม กับข้าวต้มอะไรต่างๆนะครับ ต่อมาครับวันนี้ครับก็จะมีกิจกรรมอยู่ 2 อย่างครับให้พวกเราดูนะครับคือตอนที่ 1 กับตอนที่2นะครับเกี่ยวข้องกับการถ่ายโอนความร้อนของปฏิกิริยาเคมีนะครับกิจกรรมตอนที่1นะครับเป็นการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิเมื่อผสมสารละลายกรดอะซิติกกับโซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนตนะครับกิจกรรมที่2ครับเป็นการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิเมื่อผสมสารละลายกรดแอซิติกกับสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์นะครับตอนนี้ก็จะ มีสารตั้งต้นนะครับ ตอนที่ 1 ก็มีสารตั้งต้น ตอนที่ 2 ก็จะมีสารตั้งต้น เราจะมาตรวจสอบการถ่ายโอนความร้อนของปฏิกิริยาเคมีกันนะครับ กิจกรรมตอนที่1ครับเป็นการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิเมื่อผสมสารละลายกรดแอซิติกกับโซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนตนะครับ ทั้ง 2 สารนี้เป็นสารตั้งต้นก็คือสารละลายกรดแอซิติกแล้วก็โซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนตนะครับ นี่ก็จะเป็นสารละลายกรดอะซิติกนะครับที่อยู่ในบีเกอร์นะเป็นของเหลวใสนะครับไม่มีสี นะครับ ขั้นตอนก็คือเราก็จะวัดอุณหภูมิของสารละลายกรดอะซิติกแล้วก็บันทึกผลลงไปนะครับก็เราจะได้ตั้งแต่0องศาไปเรื่อย10องศา20องศานะครับขึ้นมาตอนนี้ก็จะอ่านค่าได้ประมาณ 23-24 องศานะครับประมาณนี้นะครับให้เราดูเวลาเราดูก็ดูในระดับสายตานะครับเวลาเราอ่านค่าเทอร์โมมิเตอร์นะครับ วัดอุณหภูมิกรดอะซิติกเสร็จแล้วนะครับต่อมาครับ โซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนตครับก็จะเป็นผงโซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนตเป็นแบบนี้เป็นของแข็งครับสีขาวเราก็เหมือนเดิมครับทำการวัดอุณหภูมินะครับก็ใช้เทอร์โมมิเตอร์วัดอุณหภูมิของโซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนตก็อ่านค่าได้ประมาณ 25 นะครับ25 องศา บันทึกผลอุณหภูมิของทั้ง2สารตั้งต้นแล้วนะครับ นำทั้ง2สารนี้มาผสมกันเราจะตักโซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนตครับผสมลงไปในกรดอะซิติก ตักสารลงไปแล้วก็ 1ช้อนนะครับแล้วก็ เทลงไปในกรดอะซิติกนะครับ พอใส่ลงไปในกรดอะซิติกแล้วก็สังเกตนะครับ มันก็จะเกิดเป็นฟองแก๊สแบบนี้นะครับฉะนั้นเนี่ยการผสมโซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนตลงไปในกรดอะซิติกเนี่ยก็เป็นการเกิดปฏิกิริยาเคมีเราก็สังเกตได้จากเมื่อมันผสมกันแล้วเนี่ยเกิดเป็นฟองแก๊สขึ้นมานะครับ แล้วก็ทำการคนคนคนนะครับ จากนั้นครับวัดอุณหภูมิของสารผสมลงไปนะครับนี่ครับพอวัดออกมาก็จะเห็นจากเทอร์โมมิเตอร์ครับประมาณ21 22 ประมาณนี้องศานะครับ บันทึกผลลงไปนะครับ จากนั้นครับกิจกรรมที่2ครับ กิจกรรมที่2เป็นการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิเมื่อเราผสมสารละลายกรดอะซิติกกับสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์นะครับกรดอะซิติกกับโซเดียมไฮดรอกไซด์ กรดอะซิติกก็เหมือนเดิมครับของเหลวใสไม่มีสีเมื่อกี้นะครับตัวเมื่อกี้เลย แล้วก็วัดอุณหภูมิเหมือนกันครับเหมือนเดิมนะตัวอุณหภูมิ จากนั้นครับเราก็นำโซเดียมไฮดรอกไซด์นะครับโซเดียมไฮดรอกไซด์ก็เป็นของเหลวใสไม่มีสีเช่นเดียวกันนะครับ เหมือนเดิมครับวัดอุณหภูมินะครับแล้วก็อ่านค่า จะได้ตัวเลขตัวนี้นะครับ บันทึกผลลงไป จากนั้นครับผสมสารละลายทั้ง2ลงไปครับก็คือผสมสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์กับกรด อะซิติกนะครับ เทโซเดียมไฮดรอกไซด์ลงไปในกรดอะซิติกนะครับ จากนั้นคนคนคนนะครับผสมให้มันเข้ากัน แล้วก็วัดอุณหภูมิครับ เราจะสังเกตว่าพอผสมเข้าไปเนี่ยเราไม่เห็นฟองแก๊สเราไม่เห็นสีมันเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงนะครับแต่ว่าเราจะดูว่าเกิดปฏิกิริยาหรือไม่นะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับพอเราวัดอุณหภูมิครับเราจะเห็นว่าการผสมของทั้งสองสารเนี่ยนะครับอุณหภูมิก็จะ เป็นอย่างนี้ครับ บันทึกผลลงไปก็คือเกือบ30องศาแล้วนะครับตอนนี้ ก็จะสังเกตว่าอุณหภูมิมันเพิ่มขึ้นใช่ไหมครับเราไปดูว่าผลที่ได้แบบนี้มันเกิดปฏิกิริยาหรือไม่นะครับ ก็บอกได้เลยว่าทั้ง2สารเมื่อกี้ก็เป็นการเกิดปฏิกิริยาเคมีเช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูว่าสารใหม่ของทั้ง2กิจกรรมนี้เป็นยังไงนะครับ คราวนี้ครับกิจกรรมที่1ครับ จากครั้งที่แล้วเนาะเรานำสารละลายกรดแอซิติกนะครับ ที่เป็นของเหลวใสไม่มีสีมาวัดอุณหภูมินะครับก็จะได้ประมาณ24องศาส่วนโซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนตนะครับก็จะได้ประมาณ 25.5 องศา นำทั้ง2สารนี้ผสมกันนะครับ ผลปรากฏว่าเมื่อสารละลายกรดแอซิติกและโซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนตนะครับผสมกันอุณหภูมิของสาร ที่ได้นะครับได้21องศานะครับลดลงจากทั้ง2สารเลยเห็นไหมครับ คำถามก็คือปฏิกิริยานี้มีการถ่ายโอนความร้อนหรือไม่อย่างไรนะครับ เราสังเกตกิจกรรมที่1แล้วนะครับ จะเห็นว่าทั้ง2สารนี้ผสมกันแล้ว อุณหภูมิของทั้ง2สารนะครับมันลดลงนะมีการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมินะครับ จากกิจกรรมที่1เราจะเห็นครับอย่างที่บอกไปครับตอนแรกกรดแอซิติกมี24องศา โซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนตมี 25.5 องศานะครับพอผสมกันปั๊บนะครับ อุณหภูมิลดลงนะครับเหลือ21องศานะครับ ต่อมาครับกิจกรรมที่2ครับเหมือนเดิมครับเราก็ จากที่เราบันทึกผลลงไปเมื่อกี้ครับสารละลาย กรดแอซิติกนะครับตอนแรก 24.5 องศา สารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์นะครับ 24.5 องศาเช่นเดียวกัน พอผสมกันระหว่างทั้ง2สารนะครับปรากฏว่าอุณหภูมิเพิ่มขึ้นครับเป็น 28 องศา ปฏิกิริยานี้เป็นการถ่ายโอนความร้อนหรือไม่อย่างไรนะครับก็อย่างที่บอกไปครับโซเดียมไฮดรอกไซด์นะครับ 24.5 องศากรดแอซิติกก็เหมือนกันครับประมาณ 24.5 องศาพอผสมกันปั๊บนะครับอุณหภูมิเพิ่มขึ้นครับด้านล่างเห็นไหมเป็นการผสมกันระหว่างทั้ง2สารนะครับอุณหภูมิเพิ่มขึ้นเป็น 28 องศานะครับ โอเคคราวนี้ครับจากการทดลองทั้งหมดเนี่ยเราจะเห็นว่า อุณหภูมิมันเพิ่มขึ้นอุณหภูมิมันลดลงครับจากทั้ง2กิจกรรม มีคำถามที่พ่วงท้ายแต่ว่าเป็นการถ่ายโอนความร้อนหรือไม่อย่างไรนะครับ การถ่ายโอนความร้อนไม่จำเป็นต้องมีอุณหภูมิเพิ่มขึ้นอย่างเดียวนะครับอาจจะเป็นอุณหภูมิลดลงด้วยก็ได้ คราวนี้ครับเราจะมากำหนดขอบเขตที่ต้องการศึกษาครับ จากที่เราทดลองไปเมื่อกี้ครับมันจะมีอยู่2กลุ่มครับก็คือกลุ่มของระบบกับกลุ่มของสิ่งแวดล้อมนะครับในส่วนของระบบเนี่ยก็คือส่วนที่อยู่ภายในขอบเขตที่เราต้องการศึกษาเช่นพวกสารตั้งต้นแล้วก็ผลิตภัณฑ์ในการเกิดปฏิกิริยานะครับก็อย่างที่เราทดลองไปนะครับนำสารมาผสมกันเนี่ยเราเรียกว่าเป็นระบบนะครับเป็นระบบ นะส่วนสิ่งแวดล้อมนะครับสิ่งแวดล้อมคือส่วนที่อยู่รอบนอกระบบ สิ่งที่อยู่รอบนอกระบบนะครับพวกเช่นภาชนะนะครับเทอร์โมมิเตอร์อุปกรณ์อื่นๆรวมไปถึงผู้ทำการทดลองก็เป็นสิ่งแวดล้อมนะครับใน2ส่วนนี้จำดีๆนะระบบคือในส่วนของสารตั้งต้นกับผลิตภัณฑ์ที่ได้จากการเกิดปฏิกิริยานะครับเราจะคิดตรงนี้มองตรงนี้ว่าเป็นระบบนะครับส่วนที่ไม่เกี่ยวข้องกับระบบจะเป็นสิ่งแวดล้อมนะครับไม่ว่าจะเป็นภาชนะนะภาชนะก็เป็นสิ่งแวดล้อมนะครับเทอร์โมมิเตอร์ในการวัดแม้แต่ตัวผู้ทำการทดลองเองก็เป็นสิ่งแวดล้อม นะครับคราวนี้ครับเราจะมาอธิบายการถ่ายโอนความร้อนกัน นะ ก็จะมีปฏิกิริยาอยู่ 2 อย่างที่เราต้องรู้ในเกี่ยวข้องกับการถ่ายโอนความร้อนนะครับ ก็คือปฏิกิริยาดูดความร้อนกับปฏิกิริยาคายความร้อน ดูดความร้อนกับคายความร้อนนะครับ เราดูครับในการเกิดปฏิกิริยาเคมีเนี่ยจะมีการถ่ายโอนความร้อนเกิดขึ้นเสมอ ในการเกิดปฏิกิริยาเคมีเนี่ยจะมีการถ่ายโอนความร้อนเกิดขึ้นเสมอนะครับฉะนั้นเนี่ย การถ่ายโอนความร้อนจึงเป็นส่วนหนึ่งของการเกิดปฏิกิริยาเคมีนะครับโอเคเนาะจากการที่ครูถามไปข้างต้นไปแล้วนะครับว่ามันเกี่ยวข้องยังไงกับปฏิกิริยาเคมี ฉะนั้นเนี่ยให้เราทราบไปเลยว่าในการเกิดปฏิกิริยาเคมีเนี่ยมีการถ่ายโอนความร้อนเกิดขึ้นเสมอนะครับ ต่อมาครับยกตัวอย่างเช่นนะครับปฏิกิริยาเคมีระหว่างสารละลายกรดแอซิติกนะครับที่เราทำการทดลองไปจำได้ไหม ผสมกับโซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนตนะครับใส่ลงไป แล้วก็เกิดเป็นฟองแก๊สขึ้นมาเห็นไหมครับจากนั้นเนี่ยเราก็เอาเทอร์โมมิเตอร์ไปวัดนะครับเอาเทอร์โมมิเตอร์ไปวัดผลปรากฏว่าอุณหภูมิเป็นยังไงครับ อุณหภูมิมันลดต่ำลงใช่ไหมครับอุณหภูมิมันลดต่ำลง จากรูปนี้นะครับ กรดแอซิติกนะครับก็นี้ก็จะเป็นอะตอม นะครับเป็นโครงสร้างของ โครงสร้างทางเคมีของกรดแอซิติกนะครับก็จะประกอบด้วยธาตุนะครับ3ธาตุนะครับไฮโดรเจนคาร์บอนแล้วก็ออกซิเจนนะครับ แต่ละไฮโดรเจนก็จะมีอยู่4อะตอมนะครับคาร์บอนมีอยู่2ออกซิเจนมีอยู่2อะตอมเห็นไหมครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือสารตั้งต้นอีกส่วนหนึ่งก็คือโซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนตครับโซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนตก็จะประกอบไปด้วย2-3 ธาตุนะครับเช่นเดียวกันไฮโดรเจนออกซิเจนแล้วก็คาร์บอนไดออกไซด์นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของไอออนบวกไอออนลบด้วยนะครับ คราวนี้ครับทั้ง2ตัวเนี้ยมาผสมกันทั้ง2ตัวเนี้ยมาผสมกัน ระบบก็คือสารทั้ง2ตัวที่ผสมกันนะครับระบบก็คือสารทั้ง2ตัวส่วนสิ่งแวดล้อมก็คือเทอร์โมมิเตอร์ที่เราใช้ในการวัดรวมถึงภาชนะนะครับ เมื่อเกิดปฏิกิริยาเคมีนะครับการถ่ายโอนความร้อนจากสิ่งแวดล้อมเข้าสู่ระบบ นะเมื่อเกิดปฏิกิริยาเคมีนะครับจะมีการถ่ายโอนความร้อนจากสิ่งแวดล้อมเข้าสู่ระบบก็คือ เป็นลักษณะแบบนี้สิ่งแวดล้อมคือสิ่งที่อยู่รอบนอกสิ่งที่อยู่รอบนอกมันจะถ่ายโอนความร้อนจากรอบนอกเข้ามาในระบบ นะครับเข้ามาในระบบนะถ่ายโอนความร้อนเข้ามาในระบบนะครับ ลูกศรสีส้มๆนี้นะก็คือเป็นการถ่ายโอนความร้อนเข้ามาสู่ในระบบนะครับระบบก็คือสารตั้งต้น2ตัวนี้นะครับกรดอะซิติกกับโซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนตหรือเป็นการดูดความร้อนเข้าไปในระบบนั่นเองนะครับหรือเป็นการดูดความร้อนเข้าไปในระบบนะครับ พอดูดความร้อนเสร็จปุ๊บเนี่ยไอ้ความร้อนตัวนี้ครับมันจะเอามาเป็นพลังงานในการจัดเรียงตัวใหม่ของอะตอมนะครับ ในการตอนแรกเนี่ยสองสารเนี่ยยังไม่ผสมกันมันก็จัดเรียงกันแบบนี้พอผสมกันปั๊บนะครับเกิดปฏิกิริยาเคมีดูดความร้อนเข้ามาทำให้โครงสร้างของอะตอมของทั้งสองตัวเนี่ยเปลี่ยนไปนะเปลี่ยนไป เห็นไหมครับ พอทำให้อุณหภูมิของสิ่งแวดล้อมเนี่ยลดลง พอโครงสร้างมันเปลี่ยนไปปุ๊บเนี่ยอุณหภูมิของสิ่งแวดล้อมลดลงเพราะว่าดูดเอาความร้อนจากสิ่งแวดล้อมเข้าไปในระบบ ระบบเนี่ยก็จะเอาความร้อนเนี่ยไปเปลี่ยนเป็นโครงสร้างใหม่นะครับเปลี่ยนเป็นโครงสร้างใหม่ได้เป็นผลิตภัณฑ์ออกมานะครับเราเรียก ปฏิกิริยาประเภทนี้ว่าปฏิกิริยาดูดความร้อน ตอนแรกครับโซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนตนะครับกับกรดแอซิติกเป็นสารตั้งต้นพอได้ผลิตภัณฑ์ออกมาก็จะได้เป็นโซเดียมแอซิเตตน้ำแล้วก็แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ นะครับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ก็คือแก๊สที่เราเห็นจากการทำปฏิกิริยากันนั่นเองนะครับก็คือเป็นฟองแก๊ส นะครับในนั้นก็จะมีน้ำแล้วก็โซเดียมแอซิเตตนะครับเป็นสารผลิตภัณฑ์3ตัว เนื่องจากดูดเอาความร้อนเข้ามาให้ในระบบทำให้ โครงสร้างของอะตอมภายในนะครับเปลี่ยนไปได้เป็นผลิตภัณฑ์นะครับเราเรียกปฏิกิริยานี้ว่าดูดความร้อนนั่นเองทำให้อุณหภูมิของสิ่งแวดล้อมเนี่ยลดลง ทำให้อุณหภูมิของสิ่งแวดล้อมลดลงเมื่อเราเอาเทอร์โมมิเตอร์ไปวัดในระบบเราก็จะเห็นว่าเทอร์โมมิเตอร์นั้นมี อุณหภูมิที่ลดลงนั่นเองนะครับนี่คือปฏิกิริยาดูดความร้อนนะครับคำว่าดูดก็คือดูดเข้าไปในระบบนะครับทำให้สิ่งแวดล้อมเนี่ยอุณหภูมิลดลงนะ ต่อมาครับในทางตรงกันข้ามนะครับปฏิกิริยาระหว่างสารละลายกรดแอซิติกนะครับ จำได้ไหมกรดแอซิติกจะเป็นของเหลวใสไอตัวเมื่อกี้แหละครับ กับสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์สารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ก็เป็นของเหลวใสเหมือนกันนะครับที่เราทำปฏิกิริยากันเมื่อกี้เอาไปเทใส่ลงไปแล้ววัดอุณหภูมิจำได้ไหมครับว่ามันเพิ่มหรือลดนะครับอุณหภูมิมันเพิ่มขึ้นนะอุณหภูมิมันเพิ่มขึ้นนะเราไปดูครับ เหมือนเดิมครับเราพิจารณาอยู่2ส่วนคือระบบกับสิ่งแวดล้อมระบบก็คือสารที่เราเอามาผสมกันก็คือกรดแอซิติกกับโซเดียมไฮดรอกไซด์นะเมื่อเอาทั้งสองสารนี้มาทำปฏิกิริยากันจะมีการถ่ายโอนความร้อนไปยังสิ่งแวดล้อมจะมีการถ่ายโอนความร้อนไปยังสิ่งแวดล้อมอันนี้นะ ทั้งสองสารนี้เมื่อมาทำปฏิกิริยากันนะครับก็จะมีการถ่ายโอนความร้อนจากระบบไปยังสิ่งแวดล้อมนะครับหรือมีการคายความร้อนส่วนที่เกินจากการจัดเรียงตัวใหม่ของอะตอมก็คือพอสารสองสารเนี่ยมันมารวมกันปั๊บ นะครับพอมันมารวมกันเนี่ย มันก็จะเกิดปฏิกิริยาเคมี ส่งความร้อนออกไปสู่สิ่งแวดล้อมนะครับส่งความร้อนที่เป็นส่วนเกินนะครับเวลามันจัดเรียงกันอะตอมกันใหม่เนี่ยนะครับมันก็ส่งความร้อนออกไปสู่สิ่งแวดล้อมนะครับ จึงทำให้อุณหภูมิของสิ่งแวดล้อมเพิ่มขึ้นครับ อุณหภูมิมันเพิ่มขึ้นเกิดการจัดเรียงตัวใหม่นะครับปฏิกิริยานี้เราเรียกว่าปฏิกิริยาคายความร้อนคายความร้อนคือสารตั้งต้น2สารนี้รวมกันแล้วคายความร้อนออกมาสู่สิ่งแวดล้อมทำให้สิ่งแวดล้อมอุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้น สารใหม่ที่ได้ก็คือเป็นน้ำกับโซเดียมแอซิเตตเห็นไหมครับสารใหม่ก็คือน้ำกับโซเดียมแอซิเตตเพราะว่าตอนแรกนะครับเป็น ในส่วนของ กรดแอซิติกกับโซเดียมไฮดรอกไซด์เห็นไหมครับพอมันรวมตัวกันปั๊บได้โซเดียมแอซิเตตกับน้ำเราเรียกปฏิกิริยานี้ว่าปฏิกิริยาคายความร้อนครับปฏิกิริยาคายความร้อน ตัวแรกครับการถ่ายโอนความร้อนจากสิ่งแวดล้อมไปยังระบบครับจากสิ่งแวดล้อมไปยังระบบหรือปฏิกิริยาดูดความร้อนนะปฏิกิริยาดูดความร้อน ก็คือเอาความร้อนจากสิ่งแวดล้อมเนี่ยเข้าไปยังระบบนะครับ เราเรียกว่าปฏิกิริยาดูดความร้อนนะครับ แล้วก็ได้ผลิตภัณฑ์ออกมา ในส่วนของ ปฏิกิริยาคายความร้อนก็คือถ่ายโอนความร้อนจากระบบไปยังสิ่งแวดล้อม นะครับ ถ่ายโอนความร้อนจากระบบไปยังสิ่งแวดล้อม สารตั้งต้นผลิตภัณฑ์นะครับ สารตั้งต้นปุ๊บได้ผลิตภัณฑ์ออกมา ผลิตภัณฑ์ก็จะคายความร้อนออกไปสู่สิ่งแวดล้อมนะครับ ก็จะบวกความร้อนไปด้วยจากที่เห็นรูปด้านล่างนะครับตรงนี้นะ ก็อย่างที่บอกไปครับการจุดไฟการทำให้เกิดความร้อนการติดไฟต่างๆ การเผาไหม้นะครับ เป็นปฏิกิริยาเคมีทั้งหมด แล้วก็มีการถ่ายโอน อุณหภูมิถ่ายโอนความร้อนออกมา อย่างที่เราเห็นครับ เมื่อกองไฟมันเกิดการลุกไหม้เนี่ยเราไปอยู่ใกล้ๆเนี่ย เราเนี่ยเป็นสิ่งแวดล้อม เรารู้สึกว่ารู้สึกร้อนใช่ไหมครับ เนื่องจากว่า กองไฟเนี่ยมันถ่ายโอนความร้อนหรือคายความร้อนออกมาสู่เรานั่นเองนะครับ ปฏิกิริยาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยให้ความร้อนออกมานะครับ แล้วก็คายความร้อนมาหาสิ่งแวดล้อมทำให้เรารู้สึกร้อนนั่นเองนะครับ คำถามนะครับคำถามก็คือ การศึกษาการเปลี่ยนแปลงความร้อนของปฏิกิริยาเคมีระหว่างกรดแอซิติกกับโซเดียมไฮดรอกไซด์ ดังสมการนะครับ ระบบคืออะไร สิ่งแวดล้อมคืออะไร นะครับ ระบบคืออะไร สิ่งแวดล้อมคืออะไร ระบบคืออะไรครับ ระบบก็คือในส่วนของกรดแอซิติกใช่ไหมครับกับโซเดียมไฮดรอกไซด์รวมไปถึงผลที่ได้ก็คือผลผลิตภัณฑ์นะครับ ก็คือโซเดียมแอซิเตตกับน้ำ สิ่งแวดล้อมก็จะเป็นผู้คนภาชนะต่างๆ หรือว่าเทอร์โมมิเตอร์ในการวัดอุณหภูมิอย่างนี้นะครับ ต่อมาครับเมื่อเราใช้มือสัมผัสภาชนะที่มีแอมโมเนียคลอไรด์ผสมกับปูนขาวจะรู้สึกเย็น นักเรียนคิดว่าปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นเป็นปฏิกิริยาดูดความร้อนหรือคายความร้อนเพราะเหตุใดนะครับ เมื่อเรานำแอมโมเนียคลอไรด์นะผสมกับปูนขาวนะครับ พอมันผสมกันเนี่ยเราจะรู้สึกว่า สารทั้งสองสารเนี่ยอยู่ในภาชนะเนี่ยเราจะรู้สึกเย็นนะครับ นักเรียนคิดว่าเป็นปฏิกิริยาดูดความร้อนหรือคายความร้อนครับ เป็นปฏิกิริยาอะไรครับ เป็นปฏิกิริยา ดูดความร้อนนะครับ ดูดความร้อนเพราะว่าดูดเอาความร้อนจากสิ่งแวดล้อมเข้าไปในระบบนะครับ พอดูดเอาความร้อนจากสิ่งแวดล้อมเข้าไปในระบบเนี่ย ระบบก็จะมีอุณหภูมิที่ลดลง หรือว่าทำให้เรารู้สึกเย็นนั่นเองนะครับ การใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันนะครับก็อย่างที่เห็นครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ทำกับข้าว การใช้ ให้ความอบอุ่นนะครับ แก่ร่างกายนะครับ การก่อกองไฟเพื่อทำอาหารอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เป็นการใช้ประโยชน์ เกี่ยวข้องกับการถ่ายโอนความร้อนนั่นเองนะครับ สรุปนะครับปฏิกิริยาเคมีนะแบ่งตามการถ่ายโอนความร้อนได้2รูปแบบครับก็คือปฏิกิริยาดูดความร้อนกับปฏิกิริยาคายความร้อน ทั้ง2ปฏิกิริยานี้เป็นการถ่ายโอนความร้อนทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็เป็นปฏิกิริยาเคมีด้วยนะครับ ปฏิกิริยาดูดความร้อนนะครับ ปฏิกิริยาดูดความร้อนก็คือเอาความร้อนจากสิ่งแวดล้อมเข้าไปในระบบนะครับ เอาความร้อนจากสิ่งแวดล้อมเนี่ยเข้าไปในระบบ ทำให้สิ่งแวดล้อมเนี่ยอุณหภูมิลดลง นะครับ ต่อมาครับปฏิกิริยาคายความร้อนก็คือ เอาความร้อนจากในระบบ หลังจากการเกิดปฏิกิริยากันเนี่ยออกมาสู่สิ่งแวดล้อมทำให้สิ่งแวดล้อมรู้สึกร้อนนั่นเองนะครับ หรือสิ่งแวดล้อมมีอุณหภูมิที่สูงขึ้นนะครับ คำถามหลังเรียนนะครับก็คือเหมือนเดิมครับให้พวกเราสรุปสิ่งที่ เรียนมานั่นเองให้พวกเราสรุปสิ่งที่เรียนมาจาก ที่ ครูสอนไปเมื่อกี้นะครับจากที่ครูสอนไปเมื่อกี้ไม่ว่าจะเป็นการทำการทดลอง อันที่ 1 อันที่2นะครับก็เขียนลงมาด้วยก็เขียนอธิบายลงมาด้วยนะครับว่า ทำการทดลองอันที่ 1 ได้ผลสรุปยังไงการทดลองที่2ได้ผลสรุปยังไงแล้วก็สรุปในการเรียนในส่วนของการถ่ายโอนความร้อนในวันนี้นะครับ โอเคครับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับเจอกันในหัวข้อต่อไป สวัสดีครับ